ที่ห้าก็จะลงรายละเอียดว่าภพสามเนี่ยที่ว่ากามภพรูปภพอรูปภพเนี่ย ก็จะ ในพระสูตรต่อไปเนี่ย ก็จะลงรายละเอียด ที่เราทำเป็นผังภพภูมิออกมา เมื่อคราวก่อน เป็น กามภพ รูปภพอรูปภพนะ กามภพก็จะมี สัตว์นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดา รูปภพก็จะมีเทวดาชั้น พรหมกายิกาอาภัสระสุภกิณหะเวหพละแล้วก็สุทวารห้าชั้น คืออวิหาอัตปาสุทธสาสุทธสีอกนิฏฐา ชั้นอรูปภพก็จะมี อากาสานัญจายตนะเทวดาเหล่าวิญญาณัญจายตนะเทวดาเหล่าอากินจัญญายตนะ เทวดาเหล่าเนวสัญญานาสัญญายตนะ ซึ่งจะโยงไปสู่ พระสูตรในปฏิจจสมุปบาทที่ตัดเรื่องของภพสาม นะว่าภพสามหมายถึง กามภพรูปภพ อรูปภพ ที่โยงมาเพื่อให้เกิดความเข้าใจว่า บางทีเนี่ยแม้แต่ผู้บวชมาแล้ว ก็ยังบอกว่าภพเนี่ยต้องพูดแค่นี้เท่านั้นกามภพรูปภพอรูปภพมันพูดได้มากกว่านั้นลึกซึ้งกว่านั้นปราณีตกว่านั้น ก็เลย โยงมาให้เห็นว่า ถ้าโยงไล่มาตั้งแต่อันแรกเนี่ยก็จะเห็นว่ามันเชื่อมต่อกันหลายอัน นั้นคำว่าภพเนี่ยจะหมายถึง ตัดแค่นี้ก็ได้ หรือลงรายละเอียดไปว่าวิญญาณไปตั้งอยู่บนผืนนางอกขึ้นมา ก็ได้ ดังที่พระองค์ตรัส ใน พระสูตรนี้ที่ ตอบกับพระ ranunti ว่าที่ถามว่าภพหมายถึงอะไร ก็เริ่มเปรียบเทียบเรื่องของผืนนากับ เมล็ดพืชที่มียางในพืช งอกมา เป็นกามภพรูปภพอรูปภพ